ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้พวกผมจะมา สอนทำ เสาอากาศจากของเหลือใช้กันนะครับทุกคน ก่อนอื่นจะมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มผมกันนะครับ และคนที่หนึ่งคือผมเองนายธนวัฒน์ใจสุดศึก 2นางสาววิมลวรรณรวยโรจน์และอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันนะครับ 1คือตูดกระป๋อง 2สายสัญญาณ 3สายทองแดงนะครับ และวิธีการทำคือ 1ปอกสายทองแดงให้เป็นตามรูปนะครับ 2เจาะกระป๋อง 3ปอกสายสัญญาณให้เชื่อมกับกล่องดิจิตอลนะครับ 4เสียบสายทองแดงเข้าหัวกับสายสัญญาณนะครับ และนี่คือคลิปวิดีโอจากการทดลองที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ติดตามดูกันนะครับ
จัก
ที่สองอย่างนี้นะสอบตอนบ่าย
ไม่ขึ้นหรอ
ก็เปิดเลยนะ สอบตอนบ่าย เอาติด มีรายเรียน
ก็จากคลิปนะครับ คือพวกผมนั้นทำจากวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็ทำติดไปแล้วก็ติดประมาณ 5 ช่องประมาณนี้นะครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามชมกลุ่มพวกผมนะครับ ขอบคุณครับ